มันเห็นผมซักผ้าอยู่มันยางกายมากแก้วมันว่า มันจำคำบอกของซังดูยี่มาก
สายยงยีนะครับ มีคนต้องการพบ
เสียงไหนเสียงดังๆกันแล้ว ไม่นอนซะ บังไฟวันนี้ขอให้บอกให้จงโชคดีครับ3 2 1 เอา ไอ้ท่านบุญกะ
ต้องชัดนะต้องชัดมันค่อยเอากิน
ความงาม
ว่างกันในเบียร์แล้วกัน มันเป็นภาพที่น่าเกลียดมันบ่ดี เอาท้ายหน่อยได้ไหม
ใส่อยู่ใส่อยู่สร้างหนูให้
ห้ามเล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปซุ่มใส่
ผู้ใดออกเงินกลับก็ยินดีนำ ผู้ใดบ่มีเงินก็เงินไปจำหน้าซะ มันมีหลายสนามอยู่เด้
สี่อย่างเดียวซ่อมดูยี่ว่าเอาซ้ำอันหนามาแล้วพี่เว้ย พี่อันหนาได้ฐานอยู่ เอาว่างไปสักกันเกี่ยวละ เมียผมมันมักแบบนี้แหละย่างผมจากป่าปั๊บยางกายมาแก้วมันว่า
กรรมการครับกรรมการครับขอเรียนถามหน่อยครับ
บ้า
โรงเรียนชุมชนบ้านชมสะอาดนั้นคู่กับใครครับขอความกระจ่างด้วยครับ300
ไอ้ไส้เรดาร์ตูนะครับศูนย์เวลาขอบคุณ ซองดูฮี
200 280
ผมจำได้นะครับเมียผมกะเป็น FC ของช่องดูฮี มันเห็นผมซักผ้าอยู่มันยางกายมากแก้วมันว่า มันจำคำบอกของช่องดูฮีมาก
สายยงยีนะครับ มีคนต้องการพบที่กองอำนวยการครับซองยงยีครับ
นี่ตกใจผู้นำเขาวัดทุกคนเลยนะครับ ในนาม ห่วยใช่ละตาไล่ละต้องเลย สายัญการเกษตรในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะครับ ในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่7พร้อมทั้ง ชมรมอสมเมยวดี พร้อมทั้ง โรงเรียนชุมชนชมสะอาดนะครับ สามผู้สนับสนุนตกใส่บังนี้เลยนะครับ สายัญการเกษตร พี่น้องผมมั่นใจว่าต้องออกอาวุธเด้อพี่น้องมันคำนะครับนี่เป็นบังไฟศูนย์ชิงรางวัลซื่อๆนะครับ
ครับพี่น้อง เอาทางยาอายทางศูนย์เวลาเด้อมีอะไรก็เว้าสวนขึ้นมาได้เด้อยาอายเด้อ ผมก็เว้าไปครับในช่วงเวลาว่างในช่วงนี้นะครับอ่อนซ้อนนะครับผมอ่อนซ้อนพี่น้อง ทางชีวิตตกว่าสั่นเพิ่นว่า จอดไว้กลับมาพอเห็นรถมอเตอร์ไซค์ว่าสั่น มาทางนี้จังสั่นแต่ผู้ใดเขารถมาบัดยังขี่รถเมียอยู่ ทะเบียนยังก็ลูก
อยากเอ้ยถามว่าจำเป็นกะ
สาย แต่ว่าซ้ำเดียวโอเคดอกเห็นอยู่เป็นวันไหนใหญ่มันเสียเด้อ
ก็ต้องออกอาวุธเด้อ เพราะว่ามันเสียแสง
กาวบังไฟเขาสิกินให้เขาฝ่าแล้วบอกเลยเขาบ่เห็น
ให้เบิ่งน้ำกันให้เห็นน้ำกันเพราะว่า
แต่บังไฟเขาสิเขียน
จุดที่เงินแสนนะครับ
มึงมีไป
จะมาเกิดคำคอรหานะครับ ส่วนการลุ้นการท่ายเป็นหน้าที่ของท่านผมบ่เกี่ยวนะครับนี่คือผมปล่อยใช้รางวัลอย่างเดียว
ขออนุญาตสัญญาไอ้ทางศูนย์เวลานะครับแจ้งรถมอเตอร์ไซค์ผู้ใดเห็นเบิ่งเป็น
เห็นมันอยู่ประมาณ
หูเป็นตาซอยเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อหยังก็ลูก เวฟ เวฟสีแดงดำพลส367ว่าสั่นเพิ่นว่านี่
มานะอาจารย์มันไม่มีมันหลบเก่ง
ทะเบียนก็เลย101บ่ เนาะถ้าเห็นไปเห็นมาก็เบิ่งให้แน่นะครับ บ่คิดว่าสิมีมิจฉาชีพมาแบบนั้น เลยบ่ได้ขึ้นไปถ้าผู้ใดเอาไปเอามาคืนเด้อ
เอาเดี๋ยวบังไฟบางนี่ให้ซ่องดูนี่เป็นผู้ปล่อยนะครับพี่น้อง เอาว่างไว้สักกันแก้วเบียร์น่ะเนาะ
ตอนนี้มันใจเกิน 80%
ผู้ใดลักรถไปคุยพบแขกอยู่ 3 ปี4
ซ้ำเปลี่ยนมาเอง
ปีพุ่นเด้ เอามอบไปทางง่ายศูนย์เวลานะครับผู้ใดเห็นแจ้งให้ได้เด้อมอเตอร์ไซค์ของลูกของหลานโอ้เป็นตาลิตนอยู่บ้านไหนก็ลูกหลาน ทหาร
บังไฟวันนี้เป็นบังไฟสายัญการเกษตรครับของคุณสอทอบูนะครับผม ขอให้บอกว่าพี่จงโชคดีครับผมปิดท้ายครับผมทีมงานอำเภอเมยวดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ เสียงไหนเสียงดังๆนะ เมื่อนอนซะ บังไฟวันนี้ขอให้บอกว่าจงโชคดีครับ3 2 1เอา
อิหยังเด่นดอกบ่
อ่ะเบิ้งตำแหน่งเด้อ มันคือเป็นเกลียวเป็นเกลียวนั่นน่ะ
ชัดเจนเลยกล่อง
สายัญการเกษตร หาง เหยียดลูกเหยียดโยกลูกโยก ข้อสู่ข้อโจนะครับ ร้อนลีทั้งคุณกะ
ต้องชัดนะต้องชัดของไฟเขากิน
เบิ่งน้ำ
หลายๆหลายๆพวกมันนี่ราคายี่ห้า บังกล่องซอยบังกล่องซอยน้องเขาเลย ของไฟเขากินแล้ว
หางล่างเรียบร้อย
มันยังตีขึ้นอีกอยู่
ไปเฮากินเขาต้องเบิ่งครับ
ออกไป เยี่ยมเปิดนะครับ
ชัดเจนนะ
สายัญการเกษตร เอาเป็นลงไฟพอดิ่งเด้อ
โอ้คันนิ่งกับบ่ลงแล้วเนาะ
อันยังคิดมาโปรยปลาย
ยี่หาบ่ใช่จุดไปหาดอก
นี่หาไม่ใช่ปัญหาน่ะ เห็นไหมครับ
เห็น
อ๋อชัดเจนชัดเจน วน
นาทาน47
สายัญการเกษตร
นาทาน47
นั่นเดี๋ยวสั่งเปียกกับผู้มันลิ้นน่ะ โอ้ยผมมี
ปาสีครามนะครับปาสีครามเป็นของไฟที่คนหนึ่งเพียงเด้อ
อย่าซูนผมด้วยครับเพราะว่ามันซูมหลาย
จะโยกโยกตัว ตดลงไอ้หวังจะโยกตัววน
อย่าไปไก่มันนะครับว่าไฟมันแค่
ได้ตอนนี้150พันไป
อย่าบอกได้ไหม โอ้ย
ไปซื้อกล้อง
ขึ้นนี่แหมมันจะทันสมัย
หางตีออกตีเขา
ถ้ามึงได้ในโทรศัพท์ไปอย่างเพิ่นสิลงในโทรศัพท์
โยกคนที่ตลอดนะครับตอนนั้นงานสาย
เบิ่งอยู่ซุมื้อบ่เห็น
เบาดีเบาดี
จ้างเราจักเจ้าหนึ่ง
ลูกพี่เบาวะลูกพี่
โอ้ยอย่ามาเด้อครับผมเก่งขนาดนี้ อย่ามันหลุดนั่นอย่ามันหลุด
เบาครับเบาเบา
เดี๋ยวผมจะออกก่อนผมจะออกก่อนผมจะเปลี่ยนท่าไหม
ซุ่มใกล้ๆก็เบิ่งบักใหญ่ๆกันน่ะ
บ่มันสิหลุดครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนท่าก่อนผมปวดขาแล้ว นั่นเห็นบ่อย่ามันหลุดเห็นไหม
เราเก่งอยู่เดี๋ยวยังขอสามหา
เสียแล้วบ่
หนึ่ง
ยังอยู่ครับเนี่ย
เดี๋ยวไปกวนสมาธิ
ไทยยังกัน
นั่นเห็นบ่
เดี๋ยวสามหายังผมโม่นะครับ
ซุ่มเหมือนบังทอแขนกัน
เออ
ไว้จะได้ใกล้เนาะฮะ
ต้องเกิดดัน
ให้คนช้าจะตรวจสอบคนนะครับ
ตลอดนะอย่าไปไกลกล่องเขาอย่าไปไกลกล่อง
โอ้นี่เดียว
นั่นนี่เสียกัน
เบาดีเบาดี
เอาใจ
เบาเด้อผมไม่ได้เบาเด้อ ป่าสีข้าม พื้นเดียว220ผ่านไป
ได้จักบาทโอ้หันเบาดีเบาดี
ถ้าเป้านี่พอพิงนี่พอเห็นเหลี่ยมเลยนะครับแต่ในกล้องชัดเจน แหว กล้องดูนี่
พุ่นเนี่ย
ยังบังคับกัน
คือบอกว่าจับ
ตามจะไปใกล้ครับจะไปใกล้จะไปยับไก่240ผ่านไป
จับแต่เศร้าแล้วครับ
บ่
ตั้งอยู่ไง
อยู่บนเตียง
มันไกลพวก
ครับกระทบควันหรือยัง
อ๋อมันทางตรง
ยังไม่ได้กระทบควันแบบ250ผ่านไป
โอ้เห็นหอดบังไฟสุด
เห็นหอดว่าทอสอดบ่สอดตัวนี้
โอ้ย ลง
หางปีนกับงูจัก หางปีนกับตำแหน่งกล้องอยู่ซื่อนี่มันสิอยู่ห้องนี้ล่ะเนี่ย
อ่ะ
ตาเป้าเห็นบ่ครับ ตาเป้าเห็นบ่
เดี๋ยวสิเช็คตาเป้าเนี่ยจะไปในตอนนี้มันก็กราบรถกล้องนะครับ
สองกล้อง
เอาพ่อไปเช็คตาเป้าแล้วขอไปละพ่อ
เจ้าไปหอดไปไปตัวนี้ ตำแหน่งกล้อง
ชัดเจนเลยล่ะครับ
เพราะท่านเห็นควันเลยบ่
ไว้
ที่มันได้แตะพุ่งควันอยู่นะครับ280ผ่านไป
เบาดี
อาจารย์ก็
ตะบานบานนี้เด้อบานนี้
ไม่เห็นเลยพี่น้อง
ลูกพี่ได้จ้างเบาวะเนี่ย
ผมพอจะกล้าเว่าดอกครับ
อยู่เหนือควันประมาณ2-3 วา
มันสิถึกไปไหมบานนี้ผมว่านี่
ยอดเยี่ยม
กำลังเข้าไปไว้แล้วลูกพี่
แม่เขาไปไหมแล้วครับ
เออเข้าไปไว้แล้ว
โอ้ยมาแล้วบังไปมาแล้ว
เวลาในตอนนี้
บ่เห็นได้ป่ะครับเขาไปไหม
300นี่
แม่ครับ
โอโลโอโลนี่เห็นป่ะนี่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 เห็นป่ะนี่
โอ้แพงเลยเนาะนี่เนาะ
นี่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 ใช่
พวกกล้องดูดาววะเจ้าเนี่ย
นี่เห็นป่ะนี่
จะไทยนกไทยหยังไปบ้านนี้นะครับ
นี่หัวด้านซ้ายหางด้านขวากันเลยนั่น
โตเข้าใจมันแล้วยังไงของโต3,000
360ผ่านไปนี่ขวางตัวเลยครับนี่ขวางตัวหัวด้านซ้ายหางด้านขวาได้นี่นั่นนะนี่
โอ้ยขอยว่ารู้อยู่นี่เนาะเจ้าของบอกไป
เห็นไหมนี่
นี่คนเสียคักเสียแดงสงสัยเลยบอกแฟนไปไหลเลย
ยอดเยี่ยม
คุมาลิน
บ่
เบาเบาช่วงนี้นะพี่น้องแต่จะหลุดฟันลงมานี่เบาเบานะครับนี่
เจ้า โอ้ผู้บรินเนาะ
เห็นกันนะพี่น้องนะ380ผ่านไป
พ่อจังไดก็จูนเลยเนาะบ่รู้คอยเห็นเจ้าเนี่ยเสียคักเสียแดงแต่คอยบอกแฟนไปไหล
วันกันไปหันละ ฝากคำถามกันนวลนั่นขวางตัวไว้นั่น นั่นละ100%ชัดเจน
อ๋อ
ชัดเจนน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
อันที่จะเป็นมาจากโอ้คนนู้นอะไรเออ
หัวด้านขวาหางด้านซ้ายตอนนี้นะครับ ขวางโคโลเลยนะครับ
อ๋อจ่าแมน
400ผ่านไป
นี่ยังอีกเหรอ
กินน้ำเหนียวแบ่ง
เลขนี่เห็นว่าไต่ลงกันเห็นว่าไต่ลงกันอยู่ไต่ลงกันนั่น
กินเงินแสนกินแล้ว
นั่นเห็นว่าน้ำมือมืออยู่นั่นน่ะบอกไปนั่น
3 วิเลย
รอบวีเดียวพอมาชิง
แล้วไปไม่แล้วนะครับตอนนี้
ที่หนึ่งอยู่เนี่ย
จังหวะสุดท้าย
เฮ้ยชนะเลยบอกไว้บางนี่
เป๊ะ
กิน3วิ
โอ้ยมันคือซ้ำกันเมื่อวานนี้
325 เอา
422
เวลา
เฮ้ย
422 นี่มาเบิ้ง
เอา
เจ้า
มันเป็น422ไง
กรรมการเอา
พอมันวางกันสี่แล้วไงเนาะ เดี๋ยว บอกได้มันก็เห็นน้ำกันด้วยกัน
คนละครึ่งคนละครึ่ง
422ครับ รางวัล100,000 บาทตามคุยกันไปกันคือปันเครื่องนะครับคือประเพณี